ขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบ ใช่ไหมฮะยิ่งหนักขึ้น
อืม อืม
นะฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมหนักกว่านั้นเนี่ยนะ ผมเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
อาบน้ำเสร็จต้องใส่กางเกงชั้นในใช่ไหม ภรรยาผมทำราวสแตนเลสเหมือนคนพิการน่ะ
ครับ อืม
ต้องจับทีละข้าง ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่กางเกงขายาว มันลำบากมากอะ
ครับ
ตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ
ครับ
ข้างละ185,000
ข้างละ
ข้างละตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ยผมมาเมื่อวันที่16 เดือนที่แล้วผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้านใครอยากหายแบบผมนะ444ไม่ใช่หวยนะ
ม สี่สี่สี่
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะ444 3 มื้อ
สามมื้อ
แล้วเวลาผมนั่งอย่างนี้นะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ห้างดิ
ครับได้
คุณยกขาไขว่ห้างดิ
อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้แล้วอยู่นี้ผมสบายนะ ผมสบาย
โอ้
อย่างนี้ผมสบายครับดรผมขอบคุณดรนะ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า 2 แคปซูลก่อนนอน 2 แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร 3 ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช 5 ชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป